NSM Family Club รายการที่จะมาปลดล็อกการใช้ชีวิตในบ้านด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยครอบครัวแสนสนุกสุดคูลนำทีมโดยคุณแม่นักคิดสิทธิ์ไอน์สไตน์ลสลินบอเจตและคุณลูกแสนสนคนอยากรู้อาเธอร์อลันตาบอเจสที่จะมอบความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรอบๆตัว ที่คุณเองก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน รับรองว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆกับ NSM Family Club อย่างแน่นอน
มีตื่นมีตื่น
อื
มีตื่นมีช่วยพาอาเธอร์ไปเดินเล่นหน่อยอาเธอร์อยากไปอ่ะ
ม เออ
อือหือ
โอ้วันนี้หนูเล่นอยู่บ้านได้ไหมลูกหืม เล่นอยู่บ้านก่อนได้ไหมวันเนี้ยนะ
อืม
นะได้ไหม ได้ไหม
ไม่ต้องเลยมีอาเธอร์รู้นะว่ามีมีวิธีที่ทำให้ไม่ง่วงนอนได้อ่ะ
ฮะ หืมยังไงอะลูกอืม
ก็ถ้าเห็นมีกินอยู่ทุกเช้าอ่ะ
อ๋อ อ๋อหนูหมายถึงกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เออเออเออเนาะเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอไปชงกาแฟกินก่อนนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปกินเดินเล่นกันนะ
อืม
อ่ะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เร็วๆนะมิ
โอเค แป๊บเดียว
ไม่เหรอ
ครับ
ทำไมเวลาคนแบบอ่อนเพลียหรือง่วงนอนอ่ะทำไมกินกาแฟแล้วมันช่วยได้
อ่าอ่ะเธอถามถูกคนแล้ว เดี๋ยวเรามาหาความลับของกาแฟกัน ในกาแฟอ่ะมีสารที่ชื่อว่าคาเฟอีน
คาเฟอีนคืออะไรอะมิ
สารคาเฟอีนเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นสมองเราทำให้เราแบบพอดื่มกาแฟเข้าไปใช่ไหม
อืม
เราได้รับสารคาเฟอีนก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าใช่ไหม
อืม
แล้วนอกจากสารคาเฟอีนเนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วย ชะลอแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆด้วยนะอาเธอร์
โหเจ้าคาเฟอีนนี่มหัศจรรย์มากเลยอะมิ
เนาะอาเธอร์นะใช่แล้วอาเธอร์โดยคาเฟอีนเนี่ยเป็นสารกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยการทำงานของคาเฟอีนจะปิดกั้นการทำงานของโมเลกุลอะดีโนซีน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ลดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางและเป็นสารที่ส่งเสริมการนอนหลับ โดยคาเฟอีนจะจับกับโมเลกุลของอะดีโนเราจึงรู้สึกไม่อ่อนเพลียและง่วงซึมระหว่างวันได้
มิ แสดงว่าเจ้าคาเฟอีนมีอยู่ในกาแฟเยอะเลยเลยสิ
อาเธอร์พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ แต่ว่าคนส่วนมากอ่ะให้ความสนใจในกาแฟอ่ะเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า ซึ่งแม่ขอบอกเลยนะว่าความลับของกาแฟนั้นยังมีสารเคมีอื่นๆ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า หนึ่งพัน รายการเลยนะ ดังนั้นหากต้องการจิบกาแฟสักถ้วยนะ เราควรจะต้องศึกษาสารต่างๆที่อยู่ในกาแฟกันด้วยนะอาเธอร์ ยกตัวอย่างสารที่สำคัญของกาแฟก็จะมีเช่น หนึ่ง กรดคลอโรจีนิก เป็นสารประกอบฟีนอลชนิดหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่จะลดลงของโรคหลอดเลือดหัวใจและเบาหวาน และสามารถต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็สองถัดมานะ ไตรโกนีลีน เป็นสารแอลคาลอยด์ที่มีความเกี่ยวข้องกับการปกป้องสมองจากการถูกทำลาย และยังปิดกั้นการทำงานของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะ สาม ต่อมานะ คาเฟสตอลและคาวิออน เป็นไดเทอร์พีน หรือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีคุณสมบัติในการป้องกันและต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง สี่ นอกจากนี้นะ สารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟ เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดใหญ่ที่สามารถกำจัดของเสียในร่างกายจากกระบวนการเผาผลาญอีกด้วยอาเธอร์
มิ
หืม
กาแฟรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยเหรอ
อืมอาเธอร์อย่าเข้าใจผิดนะ กาแฟเนี่ยไม่ได้รักษาโรคมะเร็งได้นะ แต่ว่าสารคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเนี่ยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ด้วย
โห กาแฟนี่มีข้อดีเยอะมากเลยนะมิ
อาเธอร์พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ กาแฟเนี่ยก็มีข้อเสียนะ อาเธอร์รู้ไหม แม้เราจะสามารถยืดเวลาของอาการเหนื่อยล้าและความต้องการพักผ่อนของร่างกายออกไปได้ด้วยกาแฟ แต่การรับสารกระตุ้นความตื่นตัวในปริมาณที่เกินพอดี อาจนำไปสู่ผลกระทบในเรื่องของความวิตกกังวลและภาวะนอนไม่หลับได้
หืม ถ้าเรากินกาแฟก่อนนอนมันก็ไม่ดีเนาะ มันทำให้เรานอนไม่หลับ
อืม
แล้วมิ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรกินปริมาณเท่าไหนอะ
อืม ดูได้ไม่ยากเลยอาเธอร์ เราก็แค่สังเกตจากปริมาณกาแฟหนึ่งถ้วยที่เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะมีคาเฟอีนเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิกรัมต่อถ้วย ซึ่งปริมาณคาเฟอีนที่เหมาะสมในแต่ละวันไม่ควรเกิน สามร้อย มิลลิกรัม หรือเท่ากับกาแฟประมาณ หนึ่งถึงสอง ถ้วยยังไงล่ะ และนอกจากนี้ ครีมเทียม นม น้ำตาล ก็เป็นสารเพิ่มแคลอรี่ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราควรควบคุมปริมาณให้เหมาะสมนะอาเธอร์ เป็นยังไงอาเธอร์ ได้รู้ความลับของกาแฟแล้ว
อาเธออยากกินกาแฟอาเธอต้องการคาเฟอีนอาเธออยากกระปี้กระเป๋า
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เด็กเด็กเด็กอ่ะยังกินกาแฟไม่ได้นะเด็กๆถ้าอยากกระปี้กระเป๋าทำไงรู้ไหมต้องนอนพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์
โอ้โห แต่ว่าตอนนี้มีต้องพาอาเธอไปขยับขับจักรยานหรือเดินเล่นแล้วนะแต่
โอเคโอเค
ไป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 อืมเนาะ
เออเนาะ ไป
คอยติดตามพวกเรา NSM Family Club ทางช่อง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ